กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็พ้อกับผม บ่าวร้อยเอ็ด พาซิมนะครับเนาะ กับเมนูนี้ครับ ผัดกะเพรา ไก่ ไข่ดาวนะครับ อันนี้ อัน อันนี้ไข่ดาวแฝดนะครับ ไข่ดาว โอ้ย มึงเนี่ย เป็นตาแซ่บคัก ข้าวเช้านะครับเนาะมื้อนี้ นี่ แซ่บๆนำกันครับ อืม เมนู กินง่ายครับกะเพรา อืม สดน้ำ อ่าฮะ ฟ้าวกินหลายมันแซ่บ โอ้ย นี่พี่น้อง คำบักใหญ่ หลายคนอาจสิสงสัยว่าเป็นหยังผมคือใช้ช้อนกลางนะครับ เพราะว่า ย้านมันบูด เก็บไว้กินอีก ย้านมันกินบ่หมด เฮ็ดหลายโพดมั้ง อืมพี่น้อง กินผู้เดียว แซ่บๆนำกันนะครับ อืมแซ่บสำหรับผัดกะเพราไก่ไข่ดาวแฝดนะครับก็แซ่บนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม